ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ของ ร้อยเอ็ดครับหนองพอก นี่ครับเตรียมจัดส่งพรุ่งนี้ครับนี่ นั่งทำการไล่เช็คระบบให้เรียบร้อยครับนี่ ครับ อ่ะขึ้นในสุดเลย โอเคครับโอ้ แค่นี้ก็ไม่มีอะไรลงเรือแล้วขึ้นขนาดนี้ พอพอ โอเคครับนี่ จัดส่งพรุ่งนี้ครับหนองพอกร้อยเอ็ด
ให้ระบบเยอะเลย เอาตัวหลักล็อกไปเลยนี่
ล็อกไว้เลยวะ
ให้ลงนี่เอาล็อกลงไปกดลงไป นี่กดตัวนี้น่ะ
อ๋อ ครับนี่ทำการเทสระบบครับเตรียมจัดส่งพรุ่งนี้ เรียบร้อย เพราะว่ามารืนครับเรามีไป บ้านดุงอุดรต่อนะครับนี่ คันนี้ก็พรุ่งนี้ครับมารืนก็ไปบ้านดุงอุดร นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับหนองพอกร้อยเอ็ดนะครับพรุ่งนี้เจอกันแน่นอน นี่ครับ เตรียมนะครับเทสระบบครับก่อนจัดส่ง ถ้าใครชอบสไตล์นี้นะครับนี่ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ว่าคันต่อไปครับ ของชุมพลนะครับนี่ ดำเหมือนกันครับของชุมพล นี่ครับอะไรแล้วก็เอามารอแล้วครับ อืม เตรียมจัดส่งพรุ่งนี้ครับนี่ ถ้าเจอตามทางนะครับทักได้นะครับนี่ โอ้บรรยากาศเย็นๆมันฝนจะมาอีกแล้วนี่ เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักครับนี่ โอ้ นี่ครับ เตรียมจัดส่งแล้วนะครับนี่หนองพอกครับ ถ้าใครสนใจสไตล์แบบนี้นะครับทรงสไตล์นี้ดำนะครับนี่ ครับเก็บงานเรียบร้อยครับนี่ พร้อมจัดส่งครับ ระบบไฟก็เสร็จเมื่อวานนะครับวันนี้ก็มาไล่เทสระบบเทสทุกอย่างแล้วครับนี่ ดำนะครับสอบถามราคาได้ครับนี่ สอบถามราคามาทางอู่เลยนะครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับ คันซีใหญ่ๆ หนาๆครับนี่ จัดเก็บให้เรียบร้อยครับพร้อมยางบรรทุก สองสองห้าทับเจ็ดห้าครับ อาร์ สิบห้า อืม แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับนี่แบต ระบบไฟครับแบตลูกใหม่ครับนี่ พร้อมเดินไดสตาร์ทเผื่อเจ้าของเขามีไดสตาร์ทนะครับนี่ วางระบบให้เรียบร้อยครับนี่สายฟงสายไฟนะครับ จะได้ไม่ต้องแก้ทีหลังนะครับ สวยๆเลยครับนี่หนองพอกร้อยเอ็ด พร้อมออกเดินทางคืนนี้แล้วครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับรีบเลย เพราะว่าเราติดแค่ของชุมพลอีกคันเดียวนะครับนี่ดำถ้าใครสนใจดำหรือว่าจะเอาแบบรุ่นธรรมดานะครับเราก็มีนะครับ นี่ ถ้าชอบแบบไหนสไตล์ไหนครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์เลย นี่ครับดูครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะครับดำ ยกได้สูงมากเลยครับ เอาเรือสี นี่ครับดู อะไรก็ไม่เหลือแล้วครับยกสูงขนาดนี้นี่ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนี่ สอบถามได้ครับเรื่องราคงราคานี่ เดี๋ยวเบอร์โทรยังไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปครับ ระบบไฟเรียบร้อยครับพร้อมออกเดินทางคืนนี้ ไปคืนนี้เลยบ่
นี้
พรุ่งนี้
จะไปส่งพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ตอนเช้า
ออกสักตีห้าก็ได้
ก็นั่นแหละก็คืนนี้นั่นแหละ ก็คืนพรุ่งนี้
รับเข้ามาเลย
ห้าโอ้ยโป้เอง
เออ นี่ครับถ้าใครเจอคันนี้ครับทักได้นะครับนี่ นี่เส้นทางก็จะวิ่งทางสารคาม เข้าร้อยเอ็ดครับ ถ้าใครสนใจนะครับนี่ นี่ ครับคลิปนี้ไงขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ